ชื่อโครงการปันน้ำใจให้น้องๆ โรงเรียนเทศบาลวัดเจษฎาราม เริ่มแรกร่วมกันประชุมระดมสมองกันว่าจะจัดทำโครงการจิตอาสาที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร หลังจากประชุมเสร็จสมาชิกกลุ่มตกลงกันว่าจะไปทำโครงการจิตอาสาให้กับน้องๆ โรงเรียนเทศบาลวัดเจษฎาราม วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ชุมชนและองค์กรทุกภาคส่วนได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กเยาวชนที่จะเป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาติในการพัฒนาประเทศ สอง เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้องเหมาะสมกับวัย และได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ สาม เพื่อให้เด็กที่ขาดความรักความอบอุ่น ได้รับความรักความอบอุ่นจากพี่ให้น้อง และได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินมีความสุข และได้ศึกษาเรียนรู้และมีพัฒนาการ จากนั้นรวมกลุ่มเข้าไปติดต่อกับท่านผอ.การหทัย อู่ทรัพย์ เพื่อที่จะขออนุญาตใช้สถานที่ทำกิจกรรมจิตอาสาให้กับน้องๆ โรงเรียนเทศบาลวัดเจษฎาราม หลังจากที่ท่านผอ.การหทัย อู่ทรัพย์ ได้อนุญาตให้กลุ่มของเราทำโครงการจิตอาสาแล้ว ก็มาแบ่งหน้าที่กันว่าใครทำอะไรอย่างไร เวลานัดหมายพร้อมเพรียงกัน กิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมพาน้องๆออกกำลังกายตอนเช้า กิจกรรมที่สอง พาเด็กๆเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวก่อนพาเข้าห้องเรียน กิจกรรมที่สาม เล่านิทาน อ่านพยัญชนะไทย อ่านอักษรภาษาอังกฤษ และตัวเลขให้น้องๆพูดตาม เพื่อฝึกทักษะให้กับน้องๆ
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
Yeah. What about you?
กิจกรรมที่สี่ แจกขนมให้กับน้องๆ กิจกรรมที่ ห้า ร่วมพูดคุยและสอบถามเรื่องทั่วไปกับน้องๆ กิจกรรมที่ หก จัดเตรียมอาหารให้กับน้องๆ และก่อนที่น้องๆจะรับประทานอาหาร ให้น้องๆกล่าวขอบคุณก่อนรับประทานอาหาร น้องๆรับประทานอาหารที่เตรียมให้ โดยอาหารที่เตรียมนั้นเป็นอาหารที่ครบสารอาหารทั้งห้าหมู่ เหมาะสำหรับน้องๆ กิจกรรมที่ เจ็ด น้องๆรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ให้น้องๆต่อแถวแยกทิ้งเศษอาหารและเก็บถาดอย่างเป็นระเบียบ กิจกรรมที่ แปด พาน้องๆเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเพื่อเข้าห้องเรียน จัดเตรียมที่นอนให้กับน้องๆ เพื่อให้น้องๆได้นอนในเวลากลางวัน ประโยชน์ที่จะคาดว่าจะได้รับ ชุมชนและองค์กร ทุกภาคส่วนได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชน ซึ่งจะเป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาติในการพัฒนาประเทศในอนาคต สอง นักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดเจษฎารามได้รับโอกาสให้เด็กกล้าแสดงออก ในทางที่ถูกต้องเหมาะสมกับวัยและได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ สาม นักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดเจษฎารามได้รับความรักความอบอุ่นจากพี่ให้น้อง และได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินมีความสุข และได้ศึกษาเรียนรู้และมีพัฒนาการ โครงการนี้ถือว่าเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กๆ และเป็นการฝึกการทำงานเป็นทีมของนักศึกษากับชุมชน และพวกเราก็จะนำไปพัฒนาให้กับตนเองและคนในชุมชนต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณที่ติดตามโครงการจิตอาสาปันน้ำใจสู่น้องๆ โรงเรียนเทศบาลวัดเจษฎาราม สวัสดีค่ะ